ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆคนนะครับ ที่วันนี้ก็เป็นงานวันเกิดของน้องชายผมด้วยน้องโฟล์คซึ่งวันนี้ก็ทุกๆคนก็มาร่วมใจกันนะครับ ถือว่ามาอวยพรวันเกิดด้วย แล้วก็มาฉลองแชมป์ใหม่ของน้องชายผมด้วยนะครับ ก็อยากให้น้องโฟล์คพูดถึงแม่ๆขอบคุณทุกๆคนหน่อย
ก็
พูดดีมากโอเค
ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับที่มาร่วมงานวันเกิดของผมนะครับ ก็ขอให้วันนี้ทุกคนกลับบ้านไปนะครับมีโชคมีลาภนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมตื้นตันใจมากครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นปีแรกแล้วก็วันเกิดแรกเลยที่ว่ามีแม่ๆมาร่วมงานวันเกิดของผม แล้วก็จัดงานวันเกิดให้ผมแบบนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนมากครับผม
อันนะครับ
ปีต่อไปยังแม่แม่ของน้องโฟล์คตามมาด้วย
อ่า
โอเคครับ
ก็ต่อไปก็ฝากเชียร์น้องชายผมด้วยนะครับ ถ้ามีงานที่ไหนก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องชายผมด้วย ก็อาจจะเห็นผมพวกพวกน้องไปบ้างแหละตอนนี้
แล้วก็ว่า
สมพงษ์คือใครครับแม่อ๋อ
ขอบคุณแม่ๆนะ โอเคเดี๋ยวเราร้องเพลงวันเกิดกันนะ
เออเดี๋ยวร่วมร้องเพลงวันเกิดพร้อมกัน
มาร่วมร้องเพลงวันเกิดด้วยกันนะครับผม
สมพงษ์คือใคร
สมพงษ์สกุลลูกสาวเขา
อ๋อ
เขาจะมาเปลี่ยนให้เราแล้ว
นึกว่าวันเกิดเขาตรงกัน
ไม่ใช่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to
จังหวะแม่จังหวะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
แฮ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อธิษฐานอธิษฐาน
อ๋ออธิษฐานก่อนใช่ไหม
ไม่ได้เป่าดีเลยครับ
สาธุขอได้วันที่หนึ่ง
โอเค
ได้ยัง
ได้แล้ว Happy birthday
มี ต้องมีแล้วแหละ
ขอบคุณครับ ขออนุญาตเป่านะปิดจมูกด้วยนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดครับ
ครับ ขอบคุณครับ ที่จริงแล้วเป่าเค้กเขาต้องปิดไฟใช่ไหมแต่ผมปิดไม่ได้ไม่งั้นไม่เห็นผม
อืม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากทุกคนนะครับ
หลวง หลวงพ่อเขาบอกเมื่อเช้า
ว่าไง
ว่าปีที่แล้วยังไม่เห็นความหล่อยังยังยังดำอยู่
ตอนนี้เห็นยัง
ตอนนี้ก็ยังดำอยู่แต่ว่าหล่อขึ้น แต่หล่อขึ้นแล้วแต่ยังดำอยู่
โอเค โอเคครับ
เปิดแอร์พอเปิดแอร์ร้อน
เริ่มรอแล้ว โอเคครับผม
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
เดี๋ยวมากินเค้กด้วยกันนะครับ
โอ้ก้อนเดียวมันแบ่งแค่หนาเนี่ย
แล้วก็ตัดเป็นลูกเต๋าไง ตัดเป็นลูกเต๋า
ใช้เครื่องปั่นกระดูก